ทำงานเสิร์ฟที่อเมริกา งานเดียว ครึ่งล้านอ่ะอันนี้ สงสัยดิ จริงหรือเปล่า ครึ่งล้านจริงหรือเปล่า <laughs> Welcome back to my YouTube channel, guys. Gotjist here. วันนี้นะครับจะมารีวิวเปิดเผยรายได้ของการทำงานเสิร์ฟที่อเมริกากันนะครับ ว่ารายได้เนี่ยดีหรือเปล่า แล้วก็detail การทำงานเนี่ยเป็นยังไงบ้าง หลายๆ คนเนี่ยสอบถามเข้ามา จริงๆ เรามีplan แบบทำเป็นซีรีส์เลยว่าตั้งแต่ฝึกตั้งแต่นู่นนี่นั่นเนี่ยเป็นยังไงบ้าง แต่เฉพาะคลิปนี้เนี่ยเราจะมาเปิดเผยรายได้กัน ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับก็จิก็ได้ไป Work and Travel ที่สหรัฐอเมริกา รัฐเดลาแวร์เมือง Rehoboth Beach ซึ่งการไป Work and Travel ครั้งนี้นะครับ ก็ไปกับโครงการ Work and Travel by American Learning นะครับ ALC ตรงนี้ได้เลยนี่แบรนด์เราไปทำเสิร์ฟที่ร้าน Iron Hill Brewery and Restaurant นะครับ งั้นเรามาดูกันก่อนว่าร้าน Iron Hill เนี่ยเป็นร้านอะไรนะครับ Iron Hill เนี่ยเป็นร้านอาหารอเมริกัน ซึ่งมีหลากหลายสาขาเป็น corporate แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยก็คือเป็นร้านที่บ่มเบียร์เองนะครับ ก็คือบ่มเบียร์กัน on site เลยข้างๆ แล้วก็ด้านในก็เป็นร้านอาหาร แต่ก็ไม่ได้มีแค่เบียร์นะ ก็มีแบบแอลกอฮอล์ หลากหลายชนิดเลยนะครับที่เราจะนึกออกเสิร์ฟทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับ ตอนแรกอะเรานึกว่ามันง่ายเว้ยหมายถึงว่าเรานึกว่ามันก็คือแค่เสิร์ฟลูกค้ามาทักทาย รับออเดอร์ แล้วก็เสิร์ฟ I thought that's it แค่นั้น แต่ว่ามันไม่ใช่จริงๆ คือมันมีdetail เยอะมาก มันคือ multitasking จริงๆ สมมุติว่ามีหนึ่งโต๊ะ มันมีรายละเอียดเยอะแยะมากมาย สมมุติว่ามีสี่โต๊ะ โต๊ะหนึ่งมา ตุ๊บตุ๊บตุ๊บทำอยู่สมมติถึง task สองโต๊ะใหม่มา โต๊ะที่ สอง ต้องไปเริ่ม task หนึ่งโต๊ะสามมา task สองเมื่อกี้แบบไปสามแล้วยัง โต๊ะสองเมื่อกี้ทำ task หนึ่งเสร็จหรือยังทำ task สองหรือยังโต๊ะสามมาเมื่อกี้ไป greet แล้วยังสมมติโต๊ะสี่มาอีกอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แค่นั้นด้วย ในระหว่างที่เราทำมันต้องแบบทำกิจกรรมต่างๆ อีกแบบ run แก้ว run จาน แล้วก็ร้านนี้ต้อง run อาหารเองด้วยสมมติเข้าไปในครัวคือต้อง run อาหาร แม้ว่าไม่ใช่โต๊ะเราก็คือต้องไป run ให้ต้องเอาอาหารเนี่ยไปเสิร์ฟที่โต๊ะให้คนอื่นด้วยอะไรประมาณนี้ ซึ่งรายละเอียดมันเยอะมากเดี๋ยวเราค่อยทำรีวิวรายละเอียดอีกทีนึงแล้วเอาง่ายๆคือมี สอง แบบกะเดียวเช้าหรือเย็น หรือทำ double คือทำทั้งวัน เริ่มเที่ยงคืนจนถึงร้านปิดทำชั่วโมงเยอะไหม ไม่เยอะเลย <laughs> ช่วงแรกคือทำไม่ได้เยอะเลย เพราะว่าเหมือนแบบฝึกอยู่ แล้วก็มีช่วงที่แบบทำ double เยอะ แล้วก็รู้สึกว่า drain มาก ก็เลยทำน้อยลงมา แล้วก็ไปหางานสองทำเป็นบาร์เทนเดอร์แล้วก็ลาออกเพราะว่าเหนื่อย ดูดีชีวิตแบบอยากใช้ชีวิตมากกว่า อยากให้เปรียบการทำงาน แล้วก็ใช้ชีวิตไปด้วยอะไรประมาณเนี้ยหลังๆก็คือช่วงหลังคือทำแค่แบบกะเย็น แล้วก็ double แค่หนึ่งวัน อะไรเงี้ย มาถึงเรื่องเงินกันดีกว่าว่าเงินเนี่ยได้ชั่วโมงละเท่าไหร่นะครับ เอาจริงคือเป็นคำถามที่ตอบได้ยากมาก เพราะว่าการมาทำเนี่ยก็คือได้รู้เลยว่าคำว่ารายได้ไม่แน่นอนเนี่ยมันคืออะไร คืองานเสิร์ฟมันคือแล้วแต่เลยว่าจะมีลูกค้าหรือเปล่า ถ้าไม่มีลูกค้าก็คือรายได้น้อยมากๆ ถ้าเกิดลูกค้าเยอะก็คือรายได้เยอะมากๆเหมือนกันนะครับ เคยได้น้อยสุดแบบอยู่แค่แบบประมาณ สอง ชั่วโมงอะได้ สิบ ดอลแล้วก็โดน cut สิบ ดอลสองชั่วโมงหารสอง ห้า ดอลชั่วโมงละ ห้า ดอลคุณ มันน้อยมาก แต่ว่ามากสุดก็คือทำทั้งวันแบบลูกค้าเยอะมากทำทั้งวันเหนื่อยมากได้ประมาณ สี่ร้อย กว่าดอลสี่ร้อย กว่าดอลวันเดียว ประมาณนั้นทำงานเสร็จคือเบลออะมันยุ่งมากๆแบบยุ่งอะ <laughs> สมองมันแบบว่าทำงานตลอดเวลาเลยจริงๆ ถ้าเกิดคุณ mess up หนึ่ง task อะถ้า mess up หนึ่งอย่างคือแบบทุกอย่างมันรวนไปหมดแล้วทุกคนคือคือต้องรออ่ะถ้าเกิดสงสัยก็อ้าว rate ตามชั่วโมงล่ะได้เท่าไหร่ทำไมคุณบอกว่าน้อยจัง rate รายชั่วโมงนะครับหนึ่งชั่วโมง ได้ชั่วโมงละ สองจุดสองสาม ดอลลาร์เท่านั้นนะครับ <laughs> สองจุดสองสาม ดอลลาร์แบบแค่นั้นเลย ถ้าสมมติว่าไม่มีโต๊ะอ่ะศูนย์โต๊ะก็คือได้ สองจุดสองสาม ดอลลาร์ แต่ว่าไม่ไม่ได้จะยืนเฉยๆนะ ต้องทำอย่างอื่นด้วยแบบคอย run อาหารคอย อย่างที่ว่าแบบทำกิจกรรมต่างๆนะครับอ้าวแล้วรายได้จะมาจากไหน ถ้าเกิดมีแค่รายชั่วโมง สองจุดสองสาม ดอลลาร์ ด้วยเหตุนี้นะครับ ที่อเมริกาเนี่ยเลยมีวัฒนธรรมทิปก็คือรายได้หลักๆเนี่ยจะมาจากทิปเลย อ้าวทำไมถึงมาจากทิปอย่าลืมว่ามันต้องมี tax มีภาษีอีก ซึ่งสุดท้ายแล้วเวลาได้ paycheck มาหัก tax ก็คือเหลือศูนย์บาท มันไม่ค่อยเหลือเลย บางครั้งคือแบบว่าติดลบด้วยซ้ำถ้าเกิด paycheck เราใหญ่ใช่ปะเปอร์เซ็นต์ที่เราจะต้องโดนหัก tax ก็เยอะ สองจุดสองสาม คือมันคือศูนย์บาทอ่ะ มันคือไม่มีอ่ะ มันคือหายไปแล้วกับภาษี รายได้หลักๆเนี่ยก็เลยจะมาจากทิปนะครับได้ชั่วโมงละเท่าไหร่กันแน่สรุปแล้ว อ่าเรามาเปิดเผยกันเลย คือร้านเรามันอาหารมันเริ่มต้นประมาณแบบ สิบ ดอลลาร์บวกถึง ยี่สิบ ดอลลาร์บวกบวก คือมันไม่ได้แพงมาก แต่ก็ไม่ได้ถูกประมาณแบบปานกลาง เป็นอาหารที่ราคาปานกลาง แต่ก็แพงแล้วจริงๆถ้าเกิดเราไปซื้อเนาะ ซึ่งรายได้นะครับต่อชั่วโมงกะยากมาก ช่วงแรกๆคือได้น้อยเพราะกำลังจะซัมเมอร์แล้ว แล้วมันแล้วแต่ session ด้วยที่เราได้ ถ้าเกิด session ที่แบบได้คนน้อย แล้วก็โต๊ะน้อยอะไรอย่างเงี้ย ก็คือช่วงแรกก็จะเป็นอย่างนั้น มันแบบเซิร์ฟเวอร์ตัวน้อยอยู่เนาะ คือมันแล้วแต่วันจริงๆ แต่ว่ากะไว้ประมาณแบบกะละหนึ่งร้อย ซึ่งเราทำแบบเฉลี่ยมาให้ทุกคนแล้วนะครับ paycheck แรกเนาะ คือ paycheck อาจจะสองอาทิตย์ออกครั้ง เราได้ถ้าเกิดก่อนหัก tax นะ paycheck แรกได้ต่อชั่วโมงจริงๆประมาณ สิบเจ็ดจุดหกแปด หลังหัก tax ก็ได้ประมาณ สิบห้าจุดห้าแปด paycheck ที่สองนะครับได้ ยี่สิบสองจุดหกเก้า หลังหัก tax ได้ ยี่สิบเอ็ดจุดสามหนึ่ง paycheck ที่สามนะครับ ต่อชั่วโมงจริงได้ ยี่สิบสามจุดหกหก หลังหัก tax ก็เป็น ยี่สิบเอ็ดจุดหกสาม paycheck ต่อมานะครับ ยี่สิบสี่จุดสองเจ็ด หลังหัก tax ได้ ยี่สิบเอ็ดจุดหกหนึ่ง แล้วก็สัปดาห์ที่ peak ที่สุด peak จริงได้วันละแบบ สองร้อย up ก็คือได้ชั่วโมงจริงชั่วโมงละ สามสิบ จุดศูนย์เก้า ดอลลาร์นะครับหัก tax แล้วได้ชั่วโมงละ ยี่สิบหกจุดสามหนึ่ง แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยยังไม่ได้คำนวณเลย เพราะว่า login เข้า system ไม่ได้แล้ว ลืมลืม save ไว้ ก็ประมาณนี้นะครับผมซึ่งรายได้สุทธิแล้วนะครับ รายได้สุทธิก่อนหัก tax ก่อนลบรายจ่ายทุกทุกอย่างไป ก็คือได้ประมาณ หมื่นหกพัน ดอลลาร์ นิดๆคูณตอนนี้ rate ประมาณ สามสิบสาม ใช่ไหมก็ประมาณ ห้าแสนสามหมื่น บาท คุณครึ่งล้าน แบบครึ่งล้าน ครึ่งล้าน ครึ่งล้านจริงๆ แบบครึ่งล้าน โห ตอนนั้นตอนมาคำนวณคือแบบ mind blow อยู่นะ แบบโอ้ แต่ก็เหนื่อยอะ <laughs> แต่เรารู้สึกว่าการที่เราทำงานอะคือเหนื่อยน้อยกว่าคนอื่นนะ เหนื่อยกว่าคนที่แบบทำสามงานอะไรเงี้ย แต่เราทำงานเดียว แล้วก็happy ด้วย ตอนที่สุดท้ายแล้วทุกอย่างมันแบบลงตัวอะไรเงี้ย แต่ว่าหลังจากหักรายจ่ายนะครับ ค่าบ้าน ค่าอาหาร ค่าเดินทาง ค่าโครงการ ค่าเที่ยวช้อปปิ้งอะไรเงี้ย คือกำไรแล้วนะสุดท้ายเราได้ประมาณ ห้าหมื่น บาทกลับบ้านมานะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วคุ้มค่านะ เพราะมันคือประสบการณ์ต่างๆ สรุปแล้วนะครับ การทำงานเสิร์ฟรายได้ดีจริง รายได้ดีมากๆ เพราะว่าส่วนมากเนี่ยมาจากทิปเนาะ แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นรายได้ที่ไม่เสถียรไม่แน่นอน ถ้าเกิดลูกค้าน้อยก็คือได้น้อย ลูกค้าเยอะก็คือได้เยอะ บริการดีก็คือได้เยอะขึ้นไปอีก เหมือนเราเคยได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยก็มีห้าสิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยก็มีสามสิบเปอร์เซ็นต์ก็มีคน ditch tip แบบไม่จ่ายทิปก็มี <laughs> แต่น้อย มันเป็นเมืองติดทะเลด้วยติดชายหาดท่องเที่ยวอะไรเงี้ย ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิดพลาดเลยอะไรเงี้ยก็คือประมาณสิบแปด สิบแปด คือแบบ <laughs> แต่ส่วนมากคือ ยี่สิบ ยี่สิบ คือแบบ โอเคครับขอบคุณครับ ยี่สิบ ก็ถือว่าการันตีแล้วว่าเราบริการดีนะครับ หลังๆมัน fulfill มากแบบมีคน request เรามีลูกค้าประจำมาแบบพูดคุยถูกปากถูกคออะไรเงี้ยคือเป็นอะไรที่ดีมากๆ แล้วก็ต้องยอมรับอีกอย่างหนึ่งว่าเหนื่อยจริงๆ แบบเหนื่อยแบบไม่ได้พักเลย ก็เลยผอมเลยเนี่ย ทิ้งท้ายไว้นะครับสำหรับใครที่อยากมาเสิร์ฟเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำรีวิวรายละเอียดแบบละเอียดละเอียดอีกทีอันอีกอันหนึ่งเนาะแต่โดยรวมแล้วเนี่ยใครที่อยากไป work and travel เนาะให้สำรวจความสนใจแล้วก็ความต้องการของตัวเอง ว่าเป้าหมายของการไป work and travel ของเราเนี่ยคืออะไรนะครับ เช่น ถ้าอยากไปหาตังค์อยากไปแบบว่าเก็บตังค์เลย คิดว่าตัวเองร่างกายไหว อดทนสู้งานเลยทำสามงานไปเลยอะไรอย่างงี้ก็คือถ้าไหวก็ go for it เอาจริงๆของเราอย่างที่ว่าก็คือเราเน้นการแบบว่าใช้ชีวิตมากกว่า เงินก็น้อยลงเหมือนถ้าเกิดเราทำ bartender ต่อก็คือ อาจจะรวยกว่านี้ประมาณ สอง เท่าอีกด้วยซ้ำก็ได้ก็เป็นไปได้ แต่ว่าเราเราเน้นความสบายใจมากกว่าเน้น save energy จะได้เอาพลังงานไปใช้กับลูกค้า จะได้ service mind ที่ดีแล้วเราก็happy เองด้วยนะครับ คือถ้าเกิดระบบเศรษฐกิจเรามันดีเหมือนของเขาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนที่นู่นเหมือนของจะแพงแต่ว่ารายได้ขั้นต่ำคือมัน make sense มาก สมมติว่า Starbucks แก้วละห้าดอลแต่ว่า minimum wage ที่คุณได้คือแบบอย่างต่ำคือ สิบ ดอลลาร์อย่างเงี้ยมัน make sense ทำงานที่นี่ สามสิบ บาท ยังกินข้าวบางร้านยังไม่ได้เลยอะสามสิบ บาทอะพูดจริง ข้างทางยัง เดี๋ยวนี้มัน สามสิบห้า สี่สิบ แล้วก็มี เราก็ยังหวังว่านี่คือ random แต่ว่าเราก็ยังหวังว่าประเทศไทยเนี่ยมันจะดีขึ้นได้เนาะทุกคนสามารถลืมตาอ้าปากได้ไม่ว่าจะทำงาน อะไรก็แล้วแต่ เพราะทุกทุกอาชีพมีคุณค่าในตัวของมันเอง มันทุกอย่างไม่ได้ง่ายเลยยกตัวอย่างแค่ในร้านอาหาร แค่ล้างจานก็เหนื่อยมากแล้ว ในครัว งานหน้าร้าน งานบริการ งานเหล่านี้คือสามารถทำให้ทุกคนลืมตาอ้าปากได้ ทุกคนสามารถ afford ที่จะเช่าบ้านอยู่ได้ มีสามารถกินข้าวได้ มีรถเป็นของตัวเองได้ ซึ่งเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าประเทศของเราสามารถทำได้เพราะเรามี resources มากมาย แต่ว่ากว่าที่ทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไปได้นั้น เราคงจะอายุ แปดสิบ ไปแล้ว นั่นแหละประเทศไทยมันก็คือบ้านอะหวังว่าทุกคนจะสามารถเห็นได้ถึงความแตกต่างเหล่านี้ welfare ที่เราควรจะมีและอะไรต่างๆมากมายนะครับพูดไม่รู้เรื่องแล้ว <laughs> ก็จบลงเท่านี้นะครับสำหรับการเปิดเผยรายได้ ส่วนซีรีส์ต่อไปที่จะตามมานั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับช่อง Gotjist นั่นเอง ใครที่ยังไม่ได้กด follow นะครับฝากกด follow ด้วยนะครับ แล้วก็มี Instagram นะครับ Gotjist เหมือนกัน แล้วก็มี Facebook ที่พยายามแบบอัพคอนเทนต์อยู่ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปด้วย quote ประจำตัวนะครับ <laughs> Not got you before, not got you now, but gotcha later. <laughs> บ๊ายบาย